สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมก็คนดีคนเดิมนะคะ ก็รายการที่จะมารวบรวมนะคะ ความแซ่บแล้วก็เรียกว่าครบเครื่องเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่นรวมไปถึงเรื่องอื่นๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่อ้อมจะมารวบรวมไว้ในช่องนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะมานำเสนอให้กับทาง ผู้คุณนะคะได้รับฟังแล้วก็รับชมนะคะ วันนี้ อ้อมจะมาพูดถึงวิธีการจีบสาวไทยสไตล์ผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ผู้ชายแห่งแดนปลาดิบที่เรารู้จักนั่นเองนะคะ อ้อมเชื่อว่าอย่างผู้หญิงไทยเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความเรียกว่าคุ้นชินคุ้นเคยแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับผู้ชายญี่ปุ่น แต่ว่า อย่างที่อ้อมเคยบอกค่ะ ผู้ชายญี่ปุ่นเวลาเดินเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบ บางคนก็อาจจะมาในรูปแบบเป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่พบเจอกันนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้เรียกว่าพูดคุยกันบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะดูเขาออกได้ยังไงว่าเอ๊ะวิธีนี้ใช่เขาจีบหรือเปล่านะคะ อย่างที่อ้อมสรุปมาทั้งหมด 5 วิธีนะคะ ที่อ้อมจะมานำเสนอ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาฟัง แล้วก็ลองเรียกว่าลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่อ้อมพูดไปเนี่ยมันเข้าเขาหรือว่าตรงกับสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันหรือเปล่านะคะอันดับแรกข้อที่1ค่ะ ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขาจีบเรานะเขาจะเป็นในลักษณะที่ว่า เขาจะไลน์หาเราตลอดเวลา อันนี้ทำความเข้าใจก่อนคำว่าตลอดเวลาไม่ใช่ว่าทุกวินาทีทุกชั่วโมงอันนี้ไม่ใช่ตลอดเวลาในความหมายของอ้อมก็คือ อย่างช่วงเช้าก่อนไปทำงานก็อาจจะมีคุยกันบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันอาจจะมีคุยบ้างแต่ถ้าเขาไม่พูดคุยหรือไม่ไลน์อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะบางทีเขาอาจจะมีการไปรับประทานอาหารหรือว่าทานข้าวกับทางเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันโดยมารยาทเขาก็จะไม่คุยโทรศัพท์นะคะแล้วก็เวลาช่วงเย็นนะคะหรือว่าหลังเลิกงานนะคะถ้าไม่มีปาร์ตี้ไม่ได้เรียกว่านัดเจอพบปะกันเรียกว่า สมาคมปาร์ตี้คนญี่ปุ่นนะคะถ้าไม่ได้มีเรียกว่างานแบบนี้เข้ามาก็อาจจะมีคุยกันบ้างนะคะแต่ว่าเราจะมาสังเกตช่วงไหนล่ะคำว่าตลอดเวลาคือ อย่างถ้าช่วงเวลางานอันนี้อ้อมแอบบอกนิดนึงนะคะถ้าเขามีเวลาว่างนิดหน่อยบางทีช่วงเวลาเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะพกโทรศัพท์ติดตัวนะคะเขาก็จะมีแอบตอบแอบเรียกว่าตอบแชทไลน์มาหาเราบ้างนิดหน่อยนะคะอาจจะแค่ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเรียกว่าด้วยความเป็นผู้หญิงไทยอ้อมเชื่อถ้าใครคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วถ้าเขาใส่ใจเราเรื่องเวลาแล้วก็ยิ่งตอบแชทข้อความในช่วงเวลางานให้เราได้เนี่ย มันก็ทำให้ใจเรากรุ้มกริ่มนะ ถ้าเทียบกันแล้วผู้ชายญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยตอบไลน์ไม่ค่อยตอบข้อความบางคนข้ามวันข้ามสัปดาห์แล้วก็เป็นเดือนก็มีนะคะ อันดับถัดมาข้อที่2นะคะ เขาจะเป็นในลักษณะแบบว่า แอบแอบเชิงแอบถาม คือมันจะแฝงมาในคำว่าเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เชิงแอบถามว่าไปเที่ยวที่ไหน ไปกับใครหรอ ไปกี่คน คือ เป็นลักษณะที่แบบว่าเขาอยากรู้ เขาอยากรู้แต่ไม่ในเชิงแอบถาม แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงไทยอย่างเรา ถ้ามีคนถามในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ได้ลึกมากเราก็คิดว่ามันเป็นเพื่อนปกติ แต่ให้เราสังเกตดีๆ ถ้าผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ได้มีความสนใจผู้หญิงไทยคนไหน เชื่อนะคะว่าเขาจะไม่ทักหาใครก่อนแน่นอน ถ้าเขาไม่สนใจ นะคะ ถ้าเขาทักสอบถามเรื่องส่วนตัวว่าเราไปที่ไหนอะไรอย่างไงเนี่ย คือเราให้เรารู้แต่หงิดใจนิดนึงก่อน เอ๊ะว่าเขาชื่นชอบหรือประทับใจในตัวเราอะไรหรือเปล่านะคะ อันดับถัดมาข้อที่3ค่ะ เขา รู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเขาจะพยายามเรียกว่าปรับตัวแล้วชอบไปกับเราด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เขายังไม่ถนัดเขาไม่เคยเจอและเขาเห็นเราชอบสิ่งนั้น เขาก็จะไปตามเรา คือชอบไปในทิศทางกับเรานะคะ เพื่อที่เรียกว่าเราจะได้ให้ใจกับเขามากขึ้นนะคะ อันดับที่4ค่ะ ก็คือ เขาจะเรียกว่าหาวิธีแล้วก็ชวนทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดช่วง Long Weekend หรือว่าวันหยุดช่วงสัปดาห์นะคะ เพื่อเหมือนเป็นการเรียกว่า หาโอกาสที่จะมาเจอหน้ากันมากกว่าที่จะคุยผ่านโทรศัพท์นะคะ อันนี้คือเรียกว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบการที่เจอหน้ากันมากกว่าที่จะคุยกันผ่านทางโซเชียลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกบางทีเนี่ยผู้ชายญี่ปุ่นฟังภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ถึงแม้ว่าเราจะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ แต่เราพูดภาษาอังกฤษกับเขาต้องเชื่อหน่อยนะว่าผู้ชายญี่ปุ่นบางทีเขาก็ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษ หรือเขาอาจจะฟังเข้าใจบ้าง แต่เขาเรียกว่าบางทีคำศัพท์บางคำอ่ะเขาอยากจะสื่อสารกับเรา แต่ว่าเขาสื่อสารมาในรูปแบบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิมพ์ข้อความส่งข้อความมันคนส่งกับคนอ่านเนาะ คือความรู้สึกฟีลการอ่านไม่เหมือนกัน บางทีอ่ะมันเป็นคำตอบแค่ไม่กี่คำในประโยค แต่คนอ่านอย่างเราอ่านแล้วบางทีทำให้อาการน้อยใจก็มี มันทำให้เราคิดผิดเข้าใจผิดไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันต่อหน้าค่ะ แล้วก็เวลาคำศัพท์ไหนที่ไม่เข้าใจงงก็คือมันจะได้แบบสอบถามให้มันชัดเจนแล้วก็เคลียร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันดับสุดท้ายข้อที่5นะคะ ก็คือมันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่ว่าจะมีการแอบมองสังเกตมองเราตลอดเวลานะคะ ยิ่งถ้าเป็นในสถานที่ที่ทำงานด้วยกัน ออฟฟิศด้วยกัน อันนี้จะเห็นชัดเจน แต่ว่าเราเห็นเขาชัดเจน แต่ว่า บางทีคนอื่นอาจจะไม่ค่อยทราบกับเราหรือไม่ค่อยรู้กับเรานะคะ บางครั้ง เรียกว่าผู้หญิงไทยอย่างเราอ้อมเชื่อว่าจะมีการงงว่า เอ๊ะ อันนี้เขาจีบแล้วหรอ พฤติกรรมแบบนี้คือเขาจีบแล้วหรอ 5 ข้อที่อ้อมพูดมาเนี้ย อันนี้เขาจีบแล้วหรอ มันเหมือนเบสิกผู้ชายไทยมากเลยนะ ใช่ มันเหมือนเบสิกผู้ชายไทยที่แบบบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่สำหรับผู้ชายญี่ปุ่นแล้ว คุณคือคนสำคัญนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สิ่งที่อ้อมมานำเสนอก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะ ขอบคุณทุก follower นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกกำลังใจที่พวกคุณมอบให้กับทางอ้อมนะคะ แล้วก็มอบให้กับทางพวกเรามานะคะ อ้อมก็รู้สึกประทับใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ